ดูกันชัดๆนะคะ เจ้าหอยแปดเกล็ดหรือว่าลิ่นทะเล ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะว่าแปดเกล็ด ลองนับเปลือกแข็งๆด้านบนที่มีลักษณะเหมือนเกล็ดดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 แผ่นเรียงซ้อนกันพอดีค่ะ มีแผ่นเนื้อสีเขียวๆดำๆอยู่รอบๆตัว เป็นสัตว์กลุ่มหอยที่พบเห็นได้ตามชายฝั่งที่เป็นหาดหินจนถึงแนวปะการัง เพราะมันไม่กินเนื้อ กินแต่พวกสาหร่ายทะเลที่เกาะอยู่ตามโขดหินเป็นอาหารค่ะ เคลื่อนตัวได้แต่ช้าถึงช้ามากๆ เจ้าหอยแปดเกล็ดเหล่านี้มีมามากกว่า 500 ล้านปี โดยมีรูปร่างไม่เปลี่ยนไปจากเดิมมากนักนะคะ ลำตัวแบนๆของมันประกอบกับแผ่นเท้าขนาดใหญ่ทำให้สามารถรับแรงกระแทกของคลื่นที่ปะทะกับโขดหินเกาะติดแน่นเป็นอย่างดี ถ้าใครคิดจะแกะเจ้าหอยแปดเกล็ดตัวนี้ออกจากหินด้วยมือเปล่าแล้วล่ะก็ บอกเลยค่ะว่ายากสุดๆไปเลยค่ะ